Sitting in my garden space, morning sun up on my face.
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนฮะสวัสดีครับ เนี่ยคืออิทธิพลของหางพายุคันแมกีนะครับ เนี่ยนะทุกคน อิทธิพลหางพายุคันแมกี คือ ดีที่ประเทศไทยเรานะโดนเฉียดแค่หางมันนะฮะ โดนเฉียดแค่หางแค่อะไรของมันนะไม่ได้รับเต็มๆนะเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเรานะ ประเทศเพื่อนบ้านที่แสนดีของเรานะฮะ ก็แบบคลึ้มอย่างเงี้ยเมื่อคืนตกทั้งคืนเลยนะแต่เมื่อคืนตกทั้งคืนเลย นะครับ ตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ยแบบ ตกได้ตกดี อิทธิพล เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เนี่ยทุกคน ชมพูชมพูเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นปุ๋ยทุกคนเพราะว่ามันมีกระถางเลมอนเนี่ยพี่สาวมาเติม สงสัยเป็นปุ๋ย เป็นฮอร์โมนอะไรสักอย่าง แต่เขาทำสวยนะ เหมือนขนมเลยอะทุกคน แต่เขาทำสวยนะเหมือนขนมเลยอะครับ เนี่ยปุ๋ยสมัยนี้ทำไมเขาทำสวยจัง เหมือนขนมเลย เหมือนขนมหวานเลยน่ากินน่ากินนะทุกคน โอ้ไกเลีย แบบ ออกต้นแล้วนะครับ เนี่ยเอ้ยออกดอกแล้วไม่ใช่ออกต้น เกวิเลียน่ะ คือ เขาจะมีหลายสายพันธุ์นะทุกคนมีประมาณเกือบแบบ200สายพันธุ์นะที่ผมอ่านดูอะนะฮะ เกวิเลียเนี่ยนี่อีกพันหนึ่งทุกคน
Garden breeze, whisper to me through the trees. In this garden, love is blooming.
ดูใบของเขานะเกวิเลียเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่มาจากออสเตรเลียนะฮะถิ่นฐานต้นกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาจากออสเตรเลียนะครับดูลักษณะใบของเขาทุกคน พืชที่มาจากออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะเป็นใบลักษณะอย่างเงี้ยพืชที่มาจากออสเตรเลีย นะฮะ ก็คือ ภูมิประเทศของเขาอ่ะ จะเป็นแบบภูเขาเนาะเป็นทะเลทรายแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอากาศแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็เลยพืชของเขาส่วนมากก็เลยเป็นแบบเนี้ยนะครับเป็นใบออกลักษณะแบบเนี้ยแนวสนอะไรต่างๆนะครับนี่คืออีกพันหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่อีกพันหนึ่ง คนละสายพันธุ์นะทุกคน คนละสายพันธุ์เพราะว่า ชื่อเดียวกันแต่มีประมาณแบบ200กว่าสายพันธุ์อ่ะ ก็ตามไม่ถูกเนาะว่า จะ ชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน
Blooming in this garden, love is here. Garden breeze keeps soft.
ได้มาใหม่ๆเนี่ยคือสวยนะครับสวยมากเลยได้มาใหม่ๆแต่พอ อยู่ไปอยู่ไปเนาะวัฏจักรมีร่วงโรยไปตามสังขาร นะทุกคนนี่คือหญ้าฟรุ้งฟริ้งก็หมดสภาพไปอีกรายนะฮะ ซื้อมาใหม่ๆหรือว่าไม่ใช่ฤดูอะไรของเขาเนี่ยเขาก็แบบ ไม่ใช่หญ้าฟรุ้งฟริ้งไม่ใช่ เขาก็สวยนะฮะซื้อมาใหม่ๆ ดอกไม้ที่อยู่โซนข้างหน้านะครับ ดอกกุหลาบเนี่ย จะแบบออกดอกสวยนะช่วงนี้ แต่มันจะทนกว่าดอกพวกนี้นะ ดอกกุหลาบอะเพราะว่าดอกกุหลาบกลีบเขาจะเป็นแข็งพวกนี้กลีบโดนแดดเผานิดหน่อยโดนน้ำนิดหน่อยก็จะเน่าก็จะเฉาก็จะเปื่อย ร่วงโรยโรยลาแล้วนะฮะพวกนี้เนี่ย ตอนอยู่กับคนขายนะมันสวยสวยทุกคนพอมาปลูกแบบพอมันโรยแล้ว มันก็ไม่งอกดอกออกมาอีกเลยนะ สงสัยมันที่นั่น คนเขาให้ปุ๋ยพอทุกคน แต่พอมาปลูกเวงแล้วเดี๋ยวก็เฉานะฮะเดี๋ยวก็เฉาเดี๋ยวก็หมดสภาพนะฮะ เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย เนี่ยเฉาหมดแล้วทุกคน ตอนซื้อมาใหม่ๆก็สวยนะฮะทุกคน เนี่ยริวกวนยูก็จะขึ้นคลุมเต็ม ต้นไอ้นี่แล้วนะฮะต้นขนุนอีกแล้วนะครับ ริวกวนยูใครที่มี บ้านที่เป็นกระจกเยอะๆทุกคนเอาไปปลูกคลุมได้นะเขาเป็นม่านบังแดดได้ นะครับ เขาจะเป็นม่านบังแดดได้จากแบบ เลื้อยห้อยลงมาสวยนะฮะริวกวนยูนะฮะ มองย้อนกลับไป ก็วันนี้คงไม่มีแดดหรอกทุกคนวันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ9ป่ะ นะคงไม่มีแดดหรอกเพราะว่าคันเมกีเธอก็ยังออกฤทธิ์ออกเดชอยู่นะครับ เธอก็ยังออกฤทธิ์ออกเดชอยู่ ก็ปล่อยให้เธอออกฤทธิ์ออกเดชไป ผมก็พาเดินชมสวนนะทุกคนวันนี้ไม่ได้พาเดิน แบบเดินชมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนดู ปุ๋ยนี่มันสวยเนาะ อากาศแบบนี้ก็น่าเดินเล่นนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเริ่มปล่อยๆมาละเริ่มปล่อยๆมาละฝน ปล่อยๆมาละ ดอกชงโค เอ้ยดอกยี่โถ ก็แบบเอามาตรงนี้ ส่วนหนึ่งนะฮะ ดอกยี่โถ ดูทุกคนบรรยากาศ น่านอนไหม บรรยากาศน่านอนมากวันนี้ แบบ เย็นๆไอ้นี่ร่วงหรือเปล่า เดินชมโน่นชมนี่ด้วยกันนะทุกคนนี่เป็นเลมอนฮาวายนะทุกคน เป็นอเมริกันเลมอนนะครับ เนี่ย เลมอย่าว่าแต่ไอ้เกวิเลียเลยฮะขนาดเลมอนเนี่ยสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนก็ยังแบบ แยกไม่ออกเลยนะครับทุกคนบางทีเกินมานิดหน่อยก็เปลี่ยนชื่อไปอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน กลายพันธุ์นิดหน่อยก็ชื่อเขาเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามไม่ทันเลย นี่ทุกคนไก่ฟ้าพญาลอ ไก่ฟ้าพญาลอ ดอกเล็กๆอ่ะน่ารักไหมเนี่ย <laughs> เนี่ย เหมือนไก่น้อยเลย เหมือนไก่น้อยเลยทุกคนเนี่ยไก่ฟ้าพญาลอ ดอกเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเขาคงขยายแน่ๆทุกคนดู ดอกเล็กๆกระจุกกระจิกนะฮะไก่ฟ้าพญาลอ เนี่ย นี่ดอกเล็กๆกระจุกกระจิกนะเป็นไก่ฟ้าพญาลอหมดนะฮะ เนี่ยดอกเล็กๆเนี่ย เหมือนไก่น้อยไหมทุกคน เหมือนไก่น้อยเนาะไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยเขาจะเป็น ว่านนำโชคนะทุกคน เขาจะเป็นแบบถ้าใครปลูกได้แบบค้าขายเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะดอกที่มันแบบ เล็กๆอ่ะ ผมเคยเห็นแต่ดอกโตๆอ่ะดอกแบบ ที่มันโตขึ้นแล้วอ่ะทุกคน เนี่ย ทีนี้เห็นดอกเล็กๆอ่ะน่ารักนะ กระจุกกระจิกนะฮะเหมือนลูกไก่น้อยเลย นะ เป็นว่านนำโชคนะครับเป็นไม้มงคลนะไก่ฟ้าพญาลอ เนี่ยลินมาอีกแล้วทุกคน นะจะได้เข้าบ้านละ ได้เข้าบ้านไปนั่งทำงานหน้าจอละนะฮะ อย่างก็เอาใจช่วยนะถ้าเกิดว่าใครได้รับผลกระทบจากคันเมกีในครั้งนี้นะทุกคน นะครับก็ใจช่วยนะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ จะต้องไปแล้วนะขอบคุณที่ติดตามและชมรับฟังนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ